คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็เผยแพร่ข่าวนะครับว่าขณะนี้ได้ดำเนินการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้ง
อืม
ทั้งแบบเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อรวมถึง
ครับ
การจัดออกเสียงประชามติแล้ว
ครับ
อย่างละ 56.1 ล้านฉบับรวมแล้ว 3 แบบ 168.3 ล้านฉบับนะครับ
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้ดำเนินการจัดพิมพ์ บัตรเลือกตั้งสสและบัตรออกเสียงประชามตินะครับโดยจัดพิมพ์บัตรจำนวน 3 ประเภทบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อและบัตรออกเสียงประชามติซึ่งกกต.ได้กำหนดสีบัตรที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนสีชมพู ย้ำนะฮะสีชมพูเป็นบัตรเลือกตั้งสสแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อ
ครับ
สีเขียวเป็นบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งหรือสสเขตนะครับสีเหลืองเป็นบัตรออกเสียงประชามติเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม ครับ
จัดพิมพ์ทั้งหมด 56,100,000 บัตรโดยคำนวณจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ 53,400,000 คนบวกจำนวนสำรองประมาณร้อยละ 5ของจำนวนผู้มีสิทธิ์ดังกล่าวครับ
ครับ นี่นะคุณผู้ชมสังเกตบัตรดีๆนะครับอย่างที่พี่ใหม่บอกไปไล่ไปนะครับว่ามีกี่สีเพราะว่าไอ้ตัวอย่างที่เขาส่งไปตามบ้านอะ
สีผิด
สีมันเป็นเพราะว่าเขาตอนเขาพิมพ์ไป2สีคือสีฟ้าสีดำแต่ทีนี้บัตรที่เป็นประชามติมันก็เลยกลายเป็นสีฟ้าไปด้วยที่ส่งไปเป็นตัวอย่างให้ดูตามบ้านอะแต่จริงๆมันสีเหลืองนะคุณผู้ชมอย่าไปจำว่าเป็นสีฟ้านะ
ใช่ประชามติเหลืองเขตเขียว บัญชีรายชื่อชมพู
ครับก็เดี๋ยวเขาก็จะมีการจัดสรรนะครับเอาไปให้ไม่ว่าจะเป็นตามหน่วยลงคะแนนต่างๆนะครับรวมไปถึงในต่างประเทศนะครับเพราะว่าในต่างประเทศก็มีคนขอลงทะเบียนลงคะแนนนอกราชอาณาจักรนะครับ